จบปัญหาเรื่องโปรไฟล์ออนไลน์มือใหม่ตั้งชื่อและโปรไฟล์ยังไงดี 6 สเต็ปวันนี้เอาไป 3 สเต็ปก่อนนะครับ เริ่มจากข้อแรกนะครับ ชื่อต้องเป็นชื่อภาษาไทย บวกอาชีพหรือบวกสโลแกน อย่างเช่นนะครับ ชื่อผมใช้ The Yopro นะครับ สโลแกนคือปั้นแสนใน 90 วัน วิธีนี้จะทำให้คนอ่านชื่อคุณง่าย จดจำคุณได้ง่ายนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับในการตั้งชื่อเมื่อได้ชื่อมาแล้วทุกคลิปต้องใส่แฮชแท็กบวกชื่อนะครับใส่แฮชแท็กและสโลแกน ตรงนี้ห้ามเว้นวรรคนะครับ วิธีการใส่แฮชแท็กเพื่อให้ AI TikTok จดจำชื่อช่องของคุณได้
ไม่สวยจริงไม่ได้เป็นนางเอกของเรื่องหรอกค่ะ
และข้อที่ 2 คือรูปโปรไฟล์ เน้นเครื่องแต่งกายเพราะ 70% จะทำให้คุณดูดีดูเด่นเพราะเครื่องแต่งกาย อันต่อมารูปควรเป็นครึ่งตัวสีหน้าต้องอมยิ้ม และที่สำคัญนะครับ ฉากหลังต้องพิถีพิถันนิดนึง ไม่ใช่ยืนถ่ายกับกำแพงหรือเสาไฟฟ้าเป็นต้น และอันที่ 3 ก็คือ ID TikTok นะครับ ควรเป็นชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ แล้วมาใส่แอดตรงนี้ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดคุณมีหลายแพลตฟอร์ม เช่นแอปเขียวแอปแดง ควรใช้ชื่อตรงนี้แบบเดียวกัน อยากรู้จังใครที่ดูตัวเลขตัวนี้ไม่เป็น เม้นไว้หน่อย ตัวเลขเหล่านี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าช่องคุณจะปังหรือจะแป๊กหรือโปรไฟล์พวกนี้คนเขียนอะไรแปะลิงก์ยังไงดี เจอกันในไลฟ์พรุ่งนี้หรือติดตามในคลิปหน้า AI ของเจ้า TikTok เนี่ยนะครับ รู้ว่าเรานินทา รู้ว่าเราบ่นให้นะครับ ทันทีที่คุณเผลอบ่นให้เขาเนี่ยครับ เขาจะปิดค่าการมองเห็น ผมเจอมาแล้วครับเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ มันมีคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยที่ผมเผลอบ่นกับ TikTok ไปนะครับ ว่าเอ้ยทำไมแบบไม่ยอมเปิดค่าการมองเห็นเนี่ย เอาไงโน่นนั่นนี่ แล้วรู้ไหมครับว่า 7-8 ชั่วโมงผ่านไปยอดวิวแค่หลักหน่วยนะครับ นั่นก็คือ 1 นั่นเอง ทั้งที่แบบ ผมก็เล่าเรื่องราวแบบเหมือนกับบ่นอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่า AI ของ TikTok เนี่ยนะครับ ฟังเรารู้เรื่อง แล้วก็รู้ด้วยว่าเราบ่นให้นินทาให้นะครับ ปิดกั้นการมองเห็นเฉยเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบบ่นชอบอะไรเนี่ยนะครับอย่าเผลอบ่นให้กับเจ้า TikTok ฟังนะครับ มันรู้เรื่องว่าเราบ่นเรื่องอะไร โอเค เสี่ยงช่องพังถ้าเกิดคุณยังอ่านตัวเลขหน้าโปรไฟล์ของคุณไม่เป็น ตัวเลขแต่ละตัวมีความหมายนะครับ บางคนอ่านไม่ออก แล้วมาบ่นว่าทำไมยอดวิวไม่ขึ้น เวลาไลฟ์ทำไมไม่มีคนดู 7:30 วันนี้ผมจะมาไลฟ์สอนวิธีว่าเราจะดูวิธียังไง และจะปรับแก้โปรไฟล์ยังไง เจอกันครับ จะเจออะไรบ้างเมื่อคุณคิดจะกดปุ่มไลฟ์ สรุปให้จบเข้าใจได้ในคลิปเดียวนะครับ 3 เรื่องที่คุณจะต้องรู้เมื่อเริ่มกดปุ่มไลฟ์ข้อแรกก็คือในสัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 AI จะเปิดการมองเห็นให้คุณ 0-5 คนเท่านั้น และในสัปดาห์ที่ 3 ถ้าคุณทำคะแนนได้ดี AI จะเปิดการมองเห็นขึ้น 5-10 คนแน่เยอะมาก แต่ไม่ต้องน้อยใจไปยังมีสัปดาห์ที่ 4 คุณสามารถสะสมคนดูได้ถึง 20 คน อาจมีมากกว่านั้นเป็นบวกๆถ้าคุณทำคะแนนกับ AI ได้ดีมีความสม่ำเสมออาจเปิดถึง 50-70 คนเลยก็ได้ในสัปดาห์ที่ 4 เพราะแบบนี้เราจึงต้องเข้าใจข้อ 2 เอาชนะ AI ให้ได้ก่อนชนะใจลูกค้านั่นเอง ส่วนข้อที่ 3 มีลูกค้าอีก 70% แอบดูอยู่ข้างนอกไม่ได้เข้ามาดูในไลฟ์เป็นยังไงกันบ้างครับ ไหนลองบอกมาหน่อยว่าคุณอยู่กลุ่มไหนระหว่างกลุ่มที่ 1 คือยังไม่กล้าไลฟ์หรือกลุ่มที่ 2 ไลฟ์แล้วแต่รู้สึกว่าแป๊กไม่กล้าไปต่อเม้นบอกกันหน่อยครับจะได้ช่วยหาทางออกให้ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดใจเม้นแชร์และกด save โค้ดไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ใครกำลังมีปัญหาเรื่องทำคอนเทนต์ตันช่องไม่โตบ้างครับตอนนี้ผมวิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าถึงเวลาที่จะต้องรื้อช่องของตัวเองแล้วคำว่ารื้อช่องก็คือว่าตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ย เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่าจริงๆแล้วช่องของตัวเองขาดอะไรไปบ้างตอนนี้ผมก็เลยมานั่งทำการบ้านแบบค่อนข้างหนักมากเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกให้นะครับว่าสิ่งที่ช่องผมขาดหายไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างเพื่อที่คุณจะได้เอาไปปรับในช่องของคุณด้วยว่าทำไมช่องคุณถึงไม่โตเรามาปั้นช่องหลักแสนด้วยกันครับ 7 สาเหตุที่คน 90% ทำช่องโตไม่ถึงแสน follower สักทีอันนี้วิเคราะห์มาจากช่องของผมด้วยนะครับ อย่างข้อแรกนะครับก็คือช่องของคุณแนวทางช่องยังไม่ชัดเจนนะครับเช่นอาจจะมีการโพสต์คลิปสเปะสปะไปเรื่อย ส่วนอันที่2นะครับก็คือช่องของคุณเนี่ยไม่มีภาพจำคำว่าภาพจำเนี่ยมันก็เป็นเหมือน CI brand นะครับเช่นโทนสีวิธีการจัดฟอนต์วิธีการทำปกคลิปเหล่านี้นะครับเป็นวิธีการที่ทำให้เกิดภาพจำนะครับ ส่วนอันที่3นะครับก็คือว่าช่องของคุณอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์กระแสนะครับมีคอนเทนต์อีกประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่ต้องไปอิงกระแสนั่นก็คือคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับความบันเทิงเหล่านี้ไม่ต้องอิงกระแสแต่ว่าเขาจะเป็นตัวคอนเทนต์ที่สร้างกระแสเพราะคนเข้ามาเพื่อความบันเทิงนะครับคอนเทนต์เพื่อความบันเทิงเนี่ยจึงสามารถที่จะเข้าถึงผู้คนได้ง่ายกว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการขายหรือว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับการเรียนรู้ครับ และอันที่4นะครับก็คือว่าใช้แฮชแท็กไม่เจาะจงนะครับมันมีอยู่2อย่างครับที่เวลาที่เราโพสต์คลิปไปเนี่ยนะครับจะทำให้ AI ช่วยดันคลิปของเรานั่นก็คือการใช้เพลงกระแสกับการใช้แฮชแท็กนี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมรวบรวมมาให้ว่าแฮชแท็กเวลาที่คุณใส่ในแคปชั่นควรจะมีอะไรบ้างนั่นก็คือมีประมาณสัก 3-5 แฮชแท็กพอและข้อที่5นะครับปัญหาง่ายๆที่คนส่วนใหญ่พลาดนั่นก็คือคุณไม่อ่านข้อมูลหลังบ้านนั่นก็คือ Engagement คุณมีไหมนะครับ คุณมีคอมเมนต์คำถามตอบเข้ามาไหม หรือว่าเคยเข้าไปดูข้อมูลหลังบ้านไหมว่า คลิปในช่องของคุณประเภทไหนที่ AI มันนำส่งได้ดี แล้วคนมี engagement ที่สุดนะครับ คุณก็ไปดูแนวทางของคลิปประเภทนั้นๆ แล้วก็เอาแนวทางตรงนั้นแหละมาทำคลิปต่อๆไป และข้อที่ 6 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่พลาดกันง่ายๆ นั่นก็คือ คุณไม่มีช่องต้นแบบนะครับ การมีช่องต้นแบบมันดีตรงที่ว่าบางทีไอเดียคุณตัน อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่ไปดูช่องต้นแบบของคุณได้นะครับ เหมือนกับเราเริ่มฝึกร้องเพลงใหม่ใช่ไหมครับ พอคุณเริ่มทำคอนเทนต์ได้คล่องขึ้นเก่งขึ้นเนี่ย คุณค่อยมายึดหลักเป็นในรูปแบบของตัวเอง และข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ คุณไม่ได้ใส่ใจสคริปต์หรือไม่ได้ใส่ใจรูปแบบการวาง pattern คอนเทนต์ที่ชัดเจน AI จะไม่รู้นะครับว่าคอนเทนต์นั้นดีหรือไม่ดีนะครับ แต่เขาจะดูตรงที่ว่าคอมเมนต์ engagement ดีไหม มีแชร์ มี save โพสต์ยอดสูงไหมนะครับ เหล่านี้เป็นตัวที่จะบอกว่าคอนเทนต์นั้นดีหรือไม่ดี คอมเมนต์บอกให้หน่อยครับว่าแต่ละคนมีกี่ข้อกันบ้างนะครับ หรือถ้าใครนะครับอยากได้แนวทางในการทำคอนเทนต์หรือว่าทำช่องแบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยสตาร์ทไปพร้อมกันกับผมเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สนะครับ TikTok Basic to Expert นะครับ นั่นก็คือเป็นรุ่นแรกนะครับ หลังจากที่ผมได้เข้าไปอบรมกับทีมงานบริษัท TikTok แห่งประเทศไทยนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่ผมเอามาปูทางให้คุณนะครับ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือคอร์ส 90 วันปั้นแสนกับ Live TikTok นะครับ2คอร์สเนี่ยนะครับผมกำลังจะเริ่มเอามาปักในตะกร้าให้เร็วๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือ AI ของ TikTok ทำงานยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงช่องไปพร้อมๆกันนะครับ เป้าหมายคือแสน follower เพื่อที่เอาโล่ของ TikTok มานั่นเอง แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
เนื้อหาอัดแน่น เหมือนรวมเนื้อหาจากหลาย ๆ ที่อะค่ะ มาไว้ที่เดียวเลย
เรามาส่องเหล่าอินฟลูกันครับว่าเขาใช้ keyword อะไรนะครับในการทำคลิป keyword ที่ฮอตเป็นอันดับหนึ่งก็คือคำว่าส่งฟรีบอกต่อนะครับ หรือว่ามีอัตราการเติบโต 100%ขึ้นเลยนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคำว่าผู้หญิงเซรั่มแฟชั่นนะครับ อัตราการเติบโตก็ยังเป็นไฟเขียวอยู่นะครับ แล้วไปดูประโยคพาดหัวคลิปครับ ว่าเขาใส่ประโยคอะไรบ้าง กันแดดหน้าผ่อง ทาตัวเดียวสวยได้ทั้งวัน กันแดดผิวฉ่ำหน้าเล่นแสง หน้าเหมือนเปลือกส้มแก้ได้ง่ายๆ ไอเทมกู้ผิวแห้งล็อกผิวฉ่ำและอันสุดท้ายครีมซองตัวดัง ทาแล้วขาวขึ้นจริงไหม และนั่นคือตัวอย่างครีมขายดีใน TikTok ฉบับเดือนนี้ มาฝึกคิดประโยคหยุดนิ้ว 3 วิแรกของลูกค้ากับผม The Yopro เจอกันในคลิปหน้าครับ